ที่คุณได้ครอบครองแผ่นดินของพวกเขาไม่ใช่เพราะความดีหรือเพราะหัวใจที่ซื่อตรงของคุณแต่เป็นเพราะความชั่วของชาติต่างๆนี้พระยะโฮวาพระเจ้าถึงได้ไล่พวกเขาไปต่อหน้าคุณเพื่อจะทำตามคำที่พระยะโฮวาสาบานไว้กับบรรพบุรุษของคุณ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากตอนที่แล้วชาวอิสราเอลทุกคนต้องตั้งใจทำตามข้อบัญญัติเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่และเพิ่มจำนวนมากขึ้นให้ชาวอิสราเอลทุกคนคิดถึงเส้นทางอันยาวไกลที่พระยะโฮวาให้เดินในที่กันดารตลอด สี่สิบ ปีมานี้เพื่อทำให้ทุกคนถ่อมตัวลงและเพื่อลองใจทุกคนพระองค์ปล่อยให้ทุกคนหิวเลี้ยงดูทุกคนด้วยมานาเพื่อจะทำให้ทุกคนรู้ว่ามนุษย์จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ใช่ด้วยอาหารเท่านั้นแต่ด้วยคำพูดที่มาจากพระยะโฮวาเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าพยองจนลืมพระยะโฮวาผู้ที่พาออกมาจากอียิปต์ดินแดนของการเป็นทาสผู้ที่นำทุกคนเดินผ่านที่กันดารกว้างใหญ่และน่ากลัวมีงูพิษมีแมงป่องแผ่นดินที่แห้งแล้งไม่มีน้ำแต่พระองค์ก็ทำให้น้ำไหลออกมาจากก้อนหินแข็งในที่กันดารถ้าชาวอิสราเอลลืมพระยะโฮวาและละทิ้งพระองค์ชาวอิสราเอลจะพินาศแน่ๆเหมือนกับชนชาติต่างๆที่พระยะโฮวาทำลายต่อหน้าทุกคนเพราะไม่เชื่อฟังพระองค์นี่ก็เป็นเรื่องราวในวิดีโอที่แล้วนะครับเราก็จะมาตามกันต่อครับว่าเรื่องราวของเฉลยธรรมบัญญัติในวิดีโอนี้จะเป็นไปอย่างไรกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่เก้า
ชาวอิสราเอลขอให้ฟังตอนนี้คุณกำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปขับไล่ชนชาติต่างๆที่ใหญ่กว่าและมีกำลังมากกว่าเมืองเหล่านั้นใหญ่โตและมีป้อมปราการสูงเสียดฟ้าผู้คนก็แข็งแรงและมีรูปร่างสูงใหญ่เป็นลูกหลานของอานาซึ่งคุณก็รู้และได้ยินคนพูดถึงพวกเขาว่าใครจะไปต่อสู้ลูกหลานของอานาคได้ดังนั้นวันนี้ขอให้รู้ไว้ว่าพระยะโฮวาพระเจ้าจะนำหน้าคุณไปพระองค์เป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญและพระองค์จะกวาดล้างพวกเขาให้หมดสิ้นพระองค์จะปราบพวกเขาลงต่อหน้าต่อตาคุณเพื่อคุณจะขับไล่พวกเขาออกไปอย่างรวดเร็วและทำลายพวกเขาตามที่พระยะโฮวาสัญญาไว้กับคุณเมื่อพระยะโฮวาพระเจ้าของคุณไล่พวกเขาไปต่อหน้าคุณก็อย่าคิดในใจว่าที่พระยะโฮวาหาเรามาครอบครองแผ่นดินนี้เป็นเพราะความดีที่เราทำแต่ที่พระยะโฮวาขับไล่ชาติต่างๆไปต่อหน้าคุณนั้นเป็นเพราะความชั่วของพวกเขาต่างหากที่คุณได้ครอบครองแผ่นดินของพวกเขาไม่ใช่เพราะความดีหรือเพราะหัวใจที่ซื่อตรงของคุณแต่เป็นเพราะความชั่วของชาติต่างๆนี้พระยะโฮวาพระเจ้าถึงได้ไล่พวกเขาไปต่อหน้าคุณเพื่อจะทำตามคำที่พระยะโฮวาสาบานไว้กับบรรพบุรุษของคุณคืออับราฮัมอิสอัคและยาโคบดังนั้นขอให้รู้ไว้เถอะว่าที่พระยะโฮวาพระเจ้ามอบแผ่นดินที่ดีเยี่ยมนี้ให้คุณครอบครองไม่ได้เป็นเพราะความดีของคุณความจริงพวกคุณเป็นประชาชนที่ดื้อด้าน ให้จดจำไว้และห้ามลืมเด็ดขาดว่าคุณทำให้พระยะโฮวาพระเจ้าของคุณโกรธยังไงในที่กันดารพวกคุณกบฏต่อพระยะโฮวาตั้งแต่วันที่คุณออกจากอียิปต์จนมาถึงที่นี้แม้แต่ตอนอยู่ที่โฮเรบพวกคุณก็ทำให้พระยะโฮวาโกรธและพระยะโฮวาโกรธคุณมากจนเกือบจะทำลายพวกคุณอยู่แล้วตอนผมขึ้นไปบนภูเขาเพื่อรับแผ่นหินคือแผ่นหินที่จารึกสัญญาซึ่งพระยะโฮวาทำกับพวกคุณผมอยู่บนภูเขานานสี่สิบวันสี่สิบคืนไม่ได้กินอาหารและดื่มน้ำเลยแล้วพระยะโฮวาก็เอาแผ่นหินสองแผ่นที่พระองค์เขียนด้วยมือของพระองค์เองให้ผมบนแผ่นหินนั้นมีคำพูดทั้งหมดที่พระยะโฮวา บอกพวกคุณจากเปลวไฟบนภูเขาในวันที่พวกคุณมาประชุมพร้อมกันนั้นเมื่อครบสี่สิบวันสี่สิบคืนแล้วพระยะโฮวาก็มอบแผ่นหินสองแผ่นคือแผ่นหินที่จารึกสัญญานั้นให้ผม และพระองค์พูดกับผมว่า รีบลงไป จากที่นี่เถิดเพราะประชาชน ที่เจ้าพาออกมา จากอียิปต์นั้น ทำผิดร้ายแรงแล้วพวกเขาทิ้งแนวทางที่เราสอนเร็วเหลือเกินพวกเขาหล่อรูปโลหะขึ้นมากราบไหว้ แล้วพระยะโฮวาก็พูดกับผมว่า เราเห็นแล้วว่าชนชาตินี้ดื้อด้านจริงๆปล่อยให้เราทำลายพวกเขาและลบชื่อของพวกเขา ไปจากโลกนี้เถอะแล้วเราจะทำให้เจ้า เป็นชนชาติที่มีกำลัง มากกว่า และมีจำนวนมากกว่า พวกเขา ผมลงมาจากภูเขาซึ่งตอนนั้นยังมีเปลวไฟลุกโชนอยู่แผ่นหินสองแผ่นที่จารึกสัญญาก็อยู่ในมือทั้งสองข้างพอผมเห็นว่าพวกคุณทำบาปต่อพระยะโฮวาพระเจ้าพวกคุณหล่อรูปลูกวัวโลหะขึ้นมากราบไหว้พวกคุณทิ้งแนวทางที่พระยะโฮวาสอนเร็วเหลือเกินผมก็ทุ่มแผ่นหินสองแผ่นนั้นลงกับพื้นจนแตกกระจายต่อหน้าต่อตาพวกคุณแล้วผมก็หมอบลงต่อหน้าพระยะโฮวาเป็นเวลาสี่สิบวันสี่สิบคืนเหมือนครั้งแรกไม่ได้กินอาหารหรือดื่มน้ำเลยเพราะความผิดทั้งหมดที่พวกคุณทำเป็นสิ่งชั่วร้ายในสายตาพระยะโฮวา และทำให้พระองค์ขัดเคืองใจ ผมกลัวมากเพราะพระยะโฮวาโกรธพวกคุณมากจนเกือบจะทำลายพวกคุณอยู่แล้วแต่ตอนนั้นพระยะโฮวายังฟังผมอยู่พระยะโฮวาโกรธอาโรนมากจนเกือบจะทำลายเขาเหมือนกันแต่ตอนนั้นผมอ้อนวอนให้อาโรนด้วยแล้วผมก็เอาสิ่งชั่วร้ายที่คุณทำขึ้นมา คือลูกวัวนั้นไปเผาไฟ ผมทุบและบดจนละเอียดเป็นผงแล้วโปรยลงไปในลำธารที่ไหลมาจากภูเขา ต่อมาพวกคุณก็ทำให้พระยะโฮวาโกรธอีกที่ทาเบราที่มัสสาและที่ขิบโรธหาทาอาวาตอนที่พระยะโฮวาให้พวกคุณออกจากคาเดชบาเนียและบอกว่า ขึ้นไปยึดครองแผ่นดินที่เราจะยกให้ พวกเจ้า พวกคุณก็ขัดคำสั่งของพระยะโฮวาพระเจ้าอีกพวกคุณไม่ได้แสดงความเชื่อในพระองค์และไม่เชื่อฟังพระองค์ตั้งแต่ผมรู้จักพวกคุณพวกคุณกบฏต่อพระยะโฮวา มาตลอด ผมจึงหมอบลงต่อหน้าพระยะโฮวาอยู่สี่สิบวันสี่สิบคืนที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะพระยะโฮวาบอกว่าพระองค์จะทำลายพวกคุณให้หมดผมอ้อนวอนพระยะโฮวาว่า พระยะโฮวาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขออย่าทำลายประชาชนของพระองค์เลยพวกเขาเป็นชนชาติของพระองค์พระองค์ไถ่พวกเขาออกมาด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์และพาพวกเขาออกจากอียิปต์ด้วยพลังอำนาจของพระองค์ขอระลึกถึงผู้รับใช้ของพระองค์คืออับราฮัม อิสอัคและยาโค ขออย่าใส่ใจความดื้อดึงของชนชาตินี้และอย่าใส่ใจความชั่วและความบาปของพวกเขาเลยไม่อย่างนั้นคนในแผ่นดินที่พระองค์พาพวกเราออกมาจะพูดว่าพระยะโฮวาพาประชาชนพวกนี้เข้าไปอยู่ในแผ่นดินที่พระองค์สัญญาไว้กับพวกเขาไม่ได้พระองค์พาพวกเขาออกมาเพื่อจะฆ่าทิ้งในที่กันดารเพราะพระองค์เกลียดพวกเขาพวกเขาเป็นประชาชนของพระองค์ และเป็นชนชาติของพระองค์ พระองค์พาพวกเขา ออกมา ด้วยพลัง อำนาจและด้วยความเข้มแข็ง ของพระองค์
ในบทนี้โมเสสก็พูดกับชาวอิสราเอลว่าเขากำลังจะข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปขับไล่ชาติต่างๆที่ใหญ่กว่าและมีกำลังมากกว่าพระเจ้าจะนำหน้าทุกคนไปพระองค์เป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญพระองค์จะกวาดล้างพวกเขาให้หมดสิ้นก็อย่าให้ทุกคนคิดว่าที่พระยะโฮวาพาทุกคนมาครอบครองแผ่นดินนี้เป็นเพราะความดีที่ทุกคนทำแต่อันที่จริงพระยะโฮวาขับไล่ชนชาติต่างๆเป็นเพราะความชั่วของพวกเขาต่างหากอย่าลืมว่าชาวอิสราเอลทำให้พระยะโฮวาโกรธยังไงในที่กันดารซึ่งพระยะโฮวาถึงกับจะลงมือกวาดล้างชาวอิสราเอลไปแล้วแต่โมเสสก็เป็นคนที่อ้อนวอนขอร้องไว้เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าทำให้พระยะโฮวาโกรธโดยอย่าขัดคำสั่งของพระยะโฮวา ให้ยึดถือข้อบัญญัติข้อกำหนดและข้อกฎหมายของพระยะโฮวาโดยเคร่งครัดนี่ก็เป็นบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังขอพระองค์ทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจนมีแต่ความโชคดีจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีอายุยืนยาวตลอดไปฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมโดย ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากตอนที่แล้วชาวสุ ชาวอิสราเอลทุกคนต้องตั้งใจทำตามข้อบัญญัติเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่และเพิ่มจำนวนมากขึ้น แต่ด้วยคำพูดที่มาจากพระยะโฮวาเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าพยองจนลืมพระยะโฮวาผู้ที่พาออกมาจากอียิปต์ดินแดนของการเป็นทาสผู้ที่นำคน ผู้ที่นำทุกคนเดินผ่านที่กันดารกว้างใหญ่และน่ากลัวมีงูพิษมีแมงป่อง แต่พระองค์ก็ทำให้น้ำไหลออกมาจากก้อนหินแข็งในที่กันดารถ้าชาวอิสราเอลลืมพระยะโฮวาและละทิ้งพระองค์ และละทิ้งพระองค์ชาวอิสราเอลจะพินาศแน่ๆเหมือนกับชนชาติต่างๆที่พระยะโฮวาทำลายต่อหน้าทุกคน ดังนั้นขอให้รู้ไว้เถอะว่าที่พระยะโฮวาพระเจ้ามอบแผ่นดินที่ดีเยี่ยมให้ มอบแผ่นดินที่ดีเยี่ยมนี้ให้คุณครอบครอง พระเจ้าของคุณโกรธยังไงในที่กันดารพวกคุณกบฏต่อพระยะโฮวาตั้งแต่วันที่คุณออกมาจาก ตั้งแต่วันที่คุณออกจากอียิปต์มา ตั้งแต่วันที่คุณออกจากอียิปต์จนมาถึงที่นี่แม้แต่ตอนที่ แม้แต่ตอนอยู่ที่โฮเรบพวกคุณก็ทำให้พระยะโฮวาโกรธ พวกเขาทิ้งแนวทางที่เราสอนเร็วเหลือเกินพวกเขาหล่อรู พวกเขาหล่อรูปโลหะขึ้นมากราบไหว้ พอผมเห็นว่าพวกคุณทำบาปต่อพระยะโฮวาพระเจ้าพวกคุณหล่อรูปวัว เออหล่อรูปหล่อรูปลูกวัวโลหะขึ้นมาแค่นี้ก็พูดไม่ได้ พวกคุณหล่อรูปลูกวัวโลหะขึ้นมากราบไหว้พวกคุณทิ้งแนวทางที่พระยะโฮวา ผมทุบและบดจนละเอียดเป็นผงแล้วโปรยลงไปในลำธารที่ไหลจาก ที่ไหลมาจากภูเขา ต่อมาพวกคุณก็ทำให้พระยะโฮวาโกรธอีกที่ทำโกรธอีกที่ทาเบราที่มัสสา ที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะพระยะโฮวาบอกว่าพระองค์จะทำลายพวกคุณได้หมด ให้หมดพระองค์จะทำลายพวกคุณให้หมด พระองค์จะทำลายพวกคุณให้หมดผมอ้อนวอนพระยะโฮวาว่า พระองค์ไถ่พวกเขาออกมาด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์และพาพวกเขาออกมาจาก ออกจากออกจากทุย และพาพวกเขาออกจากอียิปต์ด้วยพลังอำนาจของพระองค์ พระองค์เป็นเหมือนไฟที่เผาผลาญพระองค์จะกวาดล้างพวกเขาให้หมดสิ้นก็อย่าให้คิด ก็อย่าให้ทุกคนคิดว่าที่พระยะโฮวาพาทุกคนมาครอบครองแผ่นดินนี้เป็นเพราะ ซึ่งพระยะโฮวาถึงกับจะลงมือกวาดล้างชาวอิสราเอลไปแล้วแต่โมเสสก็เป็นคนที่อ้อนวอนขอร้องไว้เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอย่าให้ เพราะฉะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าทำให้พระยะโฮวาโกรธโดยอย่าขัดคำสั่งของพระยะโฮวา ประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จนมีแต่ความโชคดีจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีอายุยืนยาวตลอดไป